สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านอีกคลิปนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำ วุ้นเรนโบว์กันค่ะ เรามาทำสีแตกต่างเพื่อให้น่ารับทานยิ่งขึ้นนะคะ ต่างจากวุ้น หน้าสังขยาหรือว่าวุ้นกะทิทั่วไปนะคะ เรามาลองเติมสีสันให้สวยงามน่ารับทานยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ มีกะทิกล่องใหญ่ค่ะ ประมาณ หนึ่งลิตรนะคะ น้ำเย็น ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ สีผสมอาหารแล้วแต่ชอบค่ะ ผงวุ้น เกลือ ก่อนอื่นเราก็เอาวุ้นมาแช่น้ำสัก สิบ นาทีนะคะ ใช้วุ้น สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เอามาแช่เพื่อให้วุ้นอิ่มตัวนะคะ แล้วก็คนให้วุ้นละลายไปกับน้ำนะคะ พักไว้ สิบ นาทีค่ะ หลังจาก สิบ นาทีเราก็มาคนอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มนะคะ เราต้มวุ้นด้วยไฟอ่อนนะคะ เราคนจนวุ้นใสนานประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราจะคนไปจนใสเลยค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลทรายนะคะ เมื่อเราเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คนให้จนวุ้นใสอีกครั้งนะคะ คนสักประมาณ ห้า นาทีวุ้นก็จะใสประมาณนี้ค่ะ เมื่อวุ้นใสได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิทั้งหมดลงไปนะคะ ข้อควรระวังคือเราอย่าให้กะทิเดือดนะคะ ถ้ากะทิเดือดเนื้อวุ้นจะไม่สวยนะคะ เนื้อวุ้นจะไม่แน่น แล้วก็จะไม่เนียนด้วยนะคะ เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกะทิกับวุ้นเข้ากันได้ดีค่ะ วิธีการทำของเรานะคะ เราต้มวุ้นในครั้งเดียวเลยนะคะ เราจะไม่แบ่งทำหลายครั้งนะคะ เราค่อยๆเอาวุ้นตรงที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ไปผสมสี แต่ละสีที่เราชอบค่ะ เราเรียกวุ้น กะทิเรนโบว์ก็จริงนะคะ แต่สีเราอาจจะไม่เหมือนตามสีของเรนโบว์โดยตรงนะคะ เพราะว่าสีเราค่อนข้างมีน้อยเนาะ เราก็ใช้สีผสมสลับสีขาวเพื่อ ให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราใส่กะทินะคะ เราต้องคนให้ครบ สิบ นาทีก่อนนะคะ รับรองว่าสูตรนี้ วุ้นไม่คายน้ำแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็มีวิธีการทำให้วุ้นแข็งตัวช้านะคะ คือเราต้องมีภาชนะชนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำร้อนแล้วเอาหม้อตั้งลงไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัก วุ้นไปทีละกระบวยนะคะ ใช้กระบวยครึ่งค่ะ เอาไปผสมต่อสีหนึ่งสีนะคะ จะได้พอดีชั้นแล้วก็พอดีถาดพอดีนะคะ ข้อสำคัญคือกะทิที่วุ้นกะทิที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ต้องอยู่ในหม้อ หรืออยู่ในภาชนะที่ใส่น้ำร้อนรับรองไว้นะคะ เพื่อจะวุ้น จะได้แข็งตัวช้านะคะ ชั้นล่างสุดเราใส่สีขาวลงค่ะ ต่อมาเราก็ใส่สีชมพูลงค่ะ ใส่สีเขียวค่ะ เราก็ตัดสีขาวเพื่อความสวยงามต่อไปนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปจนหมด วุ้นที่เราต้มแล้วไว้นะคะ วุ้นที่เราราดลงไปนี่ก็คือต้องให้ จับตัวแข็งก็ก่อนนะคะ ก่อนที่จะราดแต่ละสีนะคะ เราใช้ความสังเกตเอานะคะเพื่อนๆ แต่วุ้นหม้อที่เราตั้งไว้ในน้ำร้อนนะคะ จะแข็งตัวช้าค่ะ เราก็ใช้มาประโยชน์แต่ตรงนี้เนาะ เวลาแต่ละเวลาเราเติมสีลงไปแต่ละชั้นนะคะ จะแห้งเร็วมากแล้วก็จะแข็งตัวเร็วมากนะคะ เราใช้เวลาที่เหมาะสมนะคะ เพื่อ วุ้นจะได้ไม่แยกชั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตั้งให้เย็นแล้วก็ให้วุ้นจับตัวเซตตัวดีสักพักหนึ่งนะคะ เราค่อยเอาไปแช่ในตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราแช่วุ้นไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เอามาตัด ใส่จานทานได้เลยค่ะ แบ่งเป็นชิ้นๆตามความต้องการได้เลยนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ วุ้นไม่แข็งเกินไป แล้วก็วุ้นไม่คายน้ำในข้ามคืนด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ สนุกกับสีสันของวุ้นนะคะ สีสันน่ารับประทานค่ะ เราต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ไว้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของคลิปด้วยนะคะ และฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ